สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยเองนะคะวันนี้แม่ก้อยมีโอกาสได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะในคลิปวันนี้นะคะก่อนที่แม่ก้อยจะไปในเนื้อหาของเราก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนนะคะคนไทยที่อาศัยอยู่ทั้งในประเทศไทยและคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะรวมถึงเพื่อนๆที่เป็นคนลาวนะคะก็สบายดีบ่ค่ะนะคะแล้วก็มิงกะลาบาสำหรับเพื่อนๆที่เป็นชาวพม่าทุกๆท่านด้วยกันนะคะในคลิปวันนี้แม่ก้อยมีเรื่องที่จะมาเล่าค่ะเป็นเพื่อนของแม่ก้อยอยู่คนหนึ่งนะคะสมัยก่อนนู้นนานมาละหลายปีมาแล้วแหละ เขาเคยมาปรึกษากับแม่ก้อยอะนะคะว่า จะทำยังไงดีคือเขาอยากที่จะมีลูกพอดีเขาเห็นว่าแม่ก้อยพยายามอยากจะมีลูกแล้วก็มีลูกได้ประสบความสำเร็จเนาะถึงแม้ว่าจะฝ่าฟันมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันก็เป็นเพื่อนในออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะ แม่ก้อยก็เลยแนะนำเขาไปบอกว่าเคยตรวจร่างกายแล้วหรือยังไปปรึกษาแพทย์เตรียมพร้อมที่จะมีลูกเขาก็ยังไม่เคยใช่ไหมงั้นแม่ก้อยก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเบื้องต้นเดี๋ยวแม่ก้อยอ่ะจะมีที่ตรวจเขาเรียกว่าที่ตรวจ LH เนาะ ที่ตรวจ LH ตัวนี้นะคะคือเป็นที่ตรวจ สำหรับที่จะดูว่าเราจะมีวันไข่ตกวันไหนถ้าหากว่าเราเจอว่าวันนั้นเป็นวันที่ไข่เราตกให้เราปฏิบัติกิจกรรมกับคุณสามีนะคะเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสที่จะ ให้เราได้ตั้งครรภ์ ทีนี้ในการตรวจ LH ตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ เป็นแท่งนะคะแล้วก็จุ่มเข้าไปที่ปัสสาวะของเราแล้วก็จะมีขีดเข้มขึ้นมาในขีดมันจะมีขีดตัวหนึ่งซึ่งเป็นขีดตัวหลักคือเป็นขีดตัวเปรียบเทียบและอีกขีดตัวหนึ่งเป็นขีดค่าที่ขึ้นมาเมื่อเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการตรวจถ้าหากว่าขีดที่เราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการตรวจเข้มสีเข้มเท่ากับขีดตัวที่เป็นตัวหลักในการเป็นตัวเทียบนั่นแปลว่าในวันนั้น ไข่ตกภายใน36ชั่วโมงควรที่จะมีกิจกรรมกับคุณสามีเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ให้กับเราทีนี้แม่ก้อยก็เลยเอาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ให้กับเพื่อนไปในช่วงนั้นแม่ก้อยค่อนข้างที่จะมีเยอะมากก็แบ่งปันกันไปแล้วแม่ก้อยก็ไม่ได้ใช้ละก็มีเหลือมีเยอะมากๆเลยก็ให้เพื่อนไปเพื่อนก็ตรวจนะคะ ตรวจมั่งไม่ตรวจมั่งจนกระทั่งประจำเดือนมาเขาก็บอกว่าเนี่ยตรวจแล้วจนประจำเดือนมาก็ยังไม่เห็นจะเจอขีดที่มันเข้มเท่ากันเลยแต่ไอ้2ขีดอะเจออันนี้แม่ก็บอกเอ้ยไม่ใช่อันนี้ตรวจยังไงตรวจแบบ กลัวมันหมดหรือเปล่าเขาบอกใช่กลัวหมดแม่ก้อยบอกว่าขอให้ตรวจทุกๆวันจนกระทั่งประจำเดือนมาในครั้งถัดไปขอให้ตรวจเลยไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหมดแม่ก้อยมีสต็อกเยอะ เพื่อนก็ไล่ตรวจเลยทีนี้ตรวจตามที่แม่ก้อยแนะนำเลยทุกวันจนกระทั่งวันที่ประจำเดือนมาแต่ปรากฏว่า ไอ้เจ้า LH ตัวเนี้ยค่ะ ขีดขึ้นมามันเข้มไม่เท่ากันสักกะทีหนึ่ง เนี่ยนะคะ มันต้องเท่ากันถึงเจอว่าวันนั้นไข่ตก แต่อันเนี้ยปรากฏว่าขีดอ่ะมันไม่เท่ากัน แต่มันมี2ขีด ก็มาปรึกษาแม่ก้อยบอกว่า เอ้ย หรือว่ามันตกไปแล้ว แล้วเขาพลาดไป เขาไม่รู้ แม่ก้อยก็บอกว่าถาม แม่ก้อยก็เลยถามเขาบอกว่า เอาจริงๆ เคยเจอไหมที่มันเข้มเท่าๆกัน เข้มจัดๆที่เท่ากันเลยนะ เขาบอกว่าเท่าที่เขาสังเกตมาเนี่ยไม่เคย แม่ก้อยก็เลยแนะนำเขานะคะ ก็เลยบอกว่า เอ้ย ตัวเองน่าจะผิดปกติแล้วแหละ ในร่างกายของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องไข่เนี่ย การที่ตรวจยังไงก็ไม่เจอขีดเข้ม2ขีดเท่ากันน่ะ สิ่งหนึ่งที่พอที่จะเป็นสัญญาณบอกได้ก็คือไข่ ที่จะเตรียมสำหรับในการผสมกับสเปิร์มของตัวเองอ่ะ มันไม่ปกติ ไม่ได้มาตรฐาน ไข่ที่ได้มาตรฐานเนี่ยก็คือจะต้องมีขนาด 18 มิลขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่ 18 มิลขึ้นไป จะเป็นไข่ที่ได้มาตรฐานที่ใช้สำหรับในการผสมกับสเปิร์ม แล้วมีโอกาสที่จะมีลูกท้องได้ แต่ถ้าเมื่อใดไข่ยังไม่ถึง 18 มิลเนี่ย มันเหมือนกับเป็นไข่อ่อนนะคะ เป็นไข่ที่ยังไม่พร้อมที่จะได้รับการผสม ซึ่งเพื่อนของแม่ก้อยอ่ะ ที่แม่ก้อยเดาในครั้งนั้นนะคะ คือแม่ก้อยเดาว่า เฮ้ย ไข่ของตัวเองอ่ะ เราว่ามันไม่น่าจะสมบูรณ์นะ
ไข่น่าจะเล็กแล้วก็ทำให้ตรวจไม่เจอ2ขีดเข้มสีแดงสักทีหนึ่ง แม่ก้อยก็แนะนำเพื่อนนะว่าให้ไปพบหมอเถอะ ยิ่งถ้าไปพบคุณหมอเร็วนะ ก็จะได้ยิ่งแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น และสุดท้ายนะคะ เพื่อนของแม่ก้อยก็ไปพบคุณหมอแล้วตรวจออกมา ก็เจอว่าตัวเองเป็น PCOS ค่ะ PCOS นะคะ เป็นภาวะของการมีถุงน้ำในรังไข่จำนวนหลายๆใบมากมายเลยนะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้มีลูกยากด้วยนะคะ
ในร่างกายของคนเราอ่ะ ก็จะมีทั้งฮอร์โมนเพศชายและก็ฮอร์โมนเพศหญิง แต่ถ้าหากว่าคนที่เป็น PCOS เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสูงมากเกินกว่ามาตรฐานที่ควรที่จะเป็นนะ สังเกตจากร่างกายของตัวเองง่ายๆก็ได้มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยก็คือ 1 สิว มีสิวเกิดขึ้นนะคะ 2 ก็คือมีขนตามร่างกายเนี่ยเยอะ เช่นขนหน้าแข้ง ขนแขน อาจจะมีเหมือนหนวด มีลายหนวด มีให้เห็นเป็นขนอ่อนๆเยอะๆในลักษณะนี้นะคะ สิวไม่จำเป็นว่าจะต้องขึ้นที่หน้าอย่างเดียวนะ ขึ้นที่อก ขึ้นที่หลัง ต้นแขน ต้นขา อะไรลักษณะเนี้ย ก็อยากจะพูดถึงฮอร์โมนตัวหนึ่งเนาะ เพื่อนอาจจะเคยได้ยินชื่อว่าฮอร์โมนเอสโตรเจน เจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ถูกผลิตจากรังไข่ ถ้าหากว่า เรามีถุงน้ำในรังไข่เยอะๆใช่ไหม มันก็จะไปกระทบกับการทำงานของรังไข่ พอไปกระทบกับการทำงานของรังไข่ แน่นอนมันก็ต้องไปกระทบกับพวกเกี่ยวกับฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วย เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนถูกผลิตมาจากรังไข่ งงป่ะ มันเป็นต่อๆกันต่อๆกันน่ะ ไม่งงเนาะ คนที่มีภาวะอ้วนหรือมีน้ำหนักเกินเนี่ยก็จะส่งผลต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วยเหมือนกันนะ ก็คือคนที่อ้วนเนี่ยก็แปลว่าจะต้องมีไขมันเยอะใช่ป่ะ อย่างแม่ก้อยเนี่ยจริงๆก็อ้วนเหมือนกันนะ แอบมีพุงไม่แอบอะพุงเยอะเลย ไขมันที่พุงที่ชั้นพุงเนี่ยไอ้เจ้าไขมันเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน
ถ้ามีมากเกินไปก็อาจจะส่งผลทำให้รังไข่ของเราทำงานไม่เป็นปกติได้นะคะ
คนที่เป็น PCOS อะเนาะก็จะทำให้มีประจำเดือนมาไม่ปกติ คำว่าไม่ปกติเช่น นานๆประจำเดือนจะมาทีอย่าเรียกว่าประจำเดือนเลยประจำปีเนาะปีหนึ่งอาจจะมาสักประมาณ 4-5 ครั้งอะไรประมาณอย่างเงี้ย รอบไม่สม่ำเสมอ ปกติคนทั่วไปเขาก็จะมีรอบทุกๆ 28 วัน อันนี้ก็อาจจะ 30 วัน 35 วัน 40 วันอะไรอย่างเงี้ยเป็นรอบไม่สม่ำเสมอ พอมีประจำเดือนแล้วอาจจะมีอาการปวดท้องน้อยแบบปวดมากๆ หรือว่าประจำเดือนออกมาแบบกระปิดกระปอยจะหมดก็ไม่หมดจะมาก็ไม่มาดูแล้วก็งงๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการรักษาจะเกิดอะไรขึ้นก็จะส่งผลทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยหนา เมื่อเยื่อบุโพรงมดลูกหนาสมมุตินะถ้าเกิดว่าเรามีการปฏิสนธิกันระหว่างไข่กับอสุจิแล้วไข่กับอสุจิที่ได้รับการปฏิสนธิเนี่ยมันจะต้องไปฝังตัวอยู่ที่โพรงมดลูกใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าเยื่อบุโพรงมดลูกหนาเนี่ยมันก็แทงเข้าไปฝังตัวไม่ได้เพราะมันหนามันแทงไม่เข้าอ่ะมันหนาไปมันก็ฝังตัวยากทีนี้อุตส่าห์ติดแล้วดันฝังไม่เข้าอีกเพราะมันหนาอันเนี้ยก็จะส่งผลทำให้มีบุตรยากอันกรณีที่1เนาะ กรณีที่2ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเพิ่มมากขึ้นอันนี้แม่ก้อยก็ไม่ได้มีความรู้เนอะก็คือเอามาเล่าเอามาบอกให้เพื่อนๆฟังตามที่แม่ก้อยได้ศึกษามานะคะ ทีนี้ PCOS น่ะ ถ้าหากว่าเรามาโฟกัสเฉพาะในเรื่องที่เราสนใจนะคือเรากำลังสนใจในเรื่องของการอยากมีลูกใช่ปะมันก็ส่งผลตรงๆอยู่แล้วแหละที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีลูกยาก เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเราเป็น PCOS แน่แท้หรือเปล่าพอเราเกิดความสงสัยแล้วเฮ้ยสิวก็เป็นอ้วนก็อ้วนขนก็ดกหน้าก็มันผมก็ร่วงอีกก็ประจำเดือนมาไม่ปกติอีกสงสัยละว่าเป็นหรือเปล่าแต่คนที่จะฟันธงให้เราได้อะก็คือคุณหมอเท่านั้นเลยก็คือแนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอเนาะเพื่อนๆคุณหมอท่านก็จะมีแนวทางในการ ที่จะตรวจร่างกายของเราเพื่อที่จะดูว่าเราเป็น PCOS หรือเปล่าก็อย่างเช่นการอัลตราซาวด์เนาะถ้าอัลตราซาวด์แล้วพบว่ามี ถุงน้ำในรังไข่อะเยอะๆๆๆๆอย่างเงี้ยหรือว่าใช้ในการตรวจเลือดเพื่อที่จะหาค่าเลือดที่จะดูว่าฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันเป็นไปปกติหรือเปล่าคุณหมอท่านก็จะวินิจฉัยแล้วก็แนะนำเราได้ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไป ยุคสมัยที่แม่ก้อยอยากที่จะมีลูกมากๆ แล้วก็พยายามหาข้อมูลท่องเว็บนู้นออกเว็บนี้ก็ไปเจอบทความหนึ่งของคุณอิงอ้อยนะคะ คุณสิทธิวดีนะคะ ก็คือน้องสาวของคุณอิงอิงอะค่ะ ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ โดยที่เขาได้อธิบายเอาไว้ว่าช่วงหนึ่งที่เขาอยากที่จะมีลูกมากๆเนี่ย ก็เคยไปปรึกษากับคุณหมออยู่ท่านหนึ่ง และตอนนั้นน่ะก็มีปัญหาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จละกัน เอาประมาณอย่างนี้เนาะ โดยที่ ถ้าใครรู้จักคุณอิงอ้อยอะค่ะ ก็จะรู้ว่าเธอเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างที่จะใหญ่ ทีนี้ก็ไปปรึกษากับอาจารย์หมอท่านหนึ่งนะคะ โดยที่อาจารย์หมอท่านนี้แนะนำว่าไม่ต้องทำอะไรมากเลย แค่ไปออกกำลังกาย แล้วให้น้ำหนักของตัวเองอะกลับไปเท่ากับตอนสมัยที่สาวๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในการที่จะมีลูก อันนี้เป็นคุณหมออีกท่านหนึ่งนะ คุณหมอท่านที่2 คุณหมอท่านแรกที่คุณอิงอ้อยไปปรึกษามาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จละ ก็เลยเปลี่ยนหมอมาเป็นคุณหมอท่านที่2 แม่ก้อยจำชื่อไม่ได้แล้วว่าเป็นคุณหมอท่านไหน เพราะว่าอ่านมานี่เกือบ 20 ปีได้ละ แต่ว่ายังจำฝังใจอยู่เลย คุณ อิงอ้อยอะค่ะ เธอก็ใช้วิธีการออกกำลังกายด้วยการ กระโดดเชือก บนดาดฟ้าทุกวันเลย ทำทุกวันทุกวันทุกวันร่างกายก็ผอมลงผอมลง ก็คือไม่ได้ผอมเพรียวนะคะ ก็น้ำหนักลดลงมาเรื่อยๆ จน ใกล้เคียงกับสมัยสาวๆ แล้วเธอก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีลูกค่ะ ทีนี้แม่ก้อยวกกลับมานะคะ ในข้อมูลที่แม่ก้อยอ่านในเรื่องของ PCOS อะค่ะ ทุกข้อมูลที่แม่ก้อยได้หามาที่แม่ก้อยได้อ่านมานะคะ นอกจากจะต้องปรึกษาคุณหมอแพทย์แล้วนะคะ ก็จะต้องทำในเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็ลดน้ำหนักทำให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อที่จะให้ฮอร์โมนของร่างกายเนี่ยหลั่งออกมาได้อย่างเป็นปกติ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการแก้ไขเรื่อง PCOS ค่ะ ซึ่ง PCOS ในทุกวันนี้นะคะ ยังไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร เป็นเพราะอะไร แล้วการรักษามันจะยาวนานแค่ไหนในแต่ละบุคคล แล้วมันจะหาย แล้วมันจะสิ้นสุดยังไง ในปัจจุบันนี้ข้อมูลที่แม่ก้อยหามาและแม่ก้อยดูมาเนี่ย ยังไม่มีใครที่จะฟันธงหรือตอบได้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะมีลูก แม่ก้อยขอตอบเอาไว้ในคลิปนี้นะคะ ว่าถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะไปหาคุณหมอ สิ่งแรกที่เราทำได้เลยก็คือออกกำลังกายรอเอาไว้เลยค่ะ แม่ก้อยเคยหนักนะ ประมาณสักประมาณ 55 และช่วงนั้นน่ะแม่ก้อยก็ยังไม่มีลูก แม่ก้อยก็ไปออกกำลังกายเพราะว่างมาก จนน้ำหนักลงมาประมาณ 50 แล้วแม่ก้อยก็ท้องด้วยตัวของแม่ก้อยเองด้วยท้องธรรมชาติ
และสำหรับในคลิปนี้นะคะที่เกี่ยวกับเรื่อง PCOS แม่ก้อยก็มีเรื่องมาเล่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆค่ะ ในคลิปถัดไปนะคะ เป็นเรื่องของมูเตลูล้วนๆเลยค่ะ ไม่มีวิทยาศาสตร์เจือปนเลยค่ะ เป็นเรื่องของแม่ก้อยเองที่แม่ก้อยไปขอลูกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในตามความเชื่อของแม่ก้อยลองติดตามกันนะคะสำหรับในคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ